เพราะว่าหนึ่งคนเขาสมัครไงก็คือมือดีของผมก็คืออยากให้ผมได้ดำอยู่แล้วไงเพราะว่าผมก็อยากให้เขาได้ดำด้วยเหมือนกันเพราะเราจะได้เล่นเกมแล้วก็ทำคอนเทนต์ไงครับ เพราะว่าส่วนไอ้โปสิตชิฟูนี่ร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงนะท่านผู้ชมมันอ่อนแอฮะไอ้เนี่ยแขนมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ มันเลยได้ไปเลื่อนไปจับปีหน้านะครับส่วนมือดีนี่โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง แดงเฉยเลยไอ้สัตว์ไม่จับได้ไงวะ ไม่เข้าใจเลยเชี่ยผมก็ไม่รู้ครับเขาไปจับยังไงของเขา มันโดดใส่มือมันผมหรือเปล่าหรือว่ามันเอาอันนี้โดดใส่มือหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน มันไปจับยังไงของมันวะ เฮ้ยเชี่ย เพื่อนกูไอ้สัตว์ไปซะแล้ว2 ปี และ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับฟังผมบ่นก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับท่านผู้ชมส่วนใครที่จับ ก็สู้ๆครับผม เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมทำคลิปเกมยาวๆเลยตอนนี้ บาย